สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่องสองรักครั้งราเจนนะครับและตอนนี้อยู่กับ map normal อะไร evil evil อะไรนั่นแหละครับ map ลิฟต์นะ map ในตำนานของเรานั่นเองนะ เข้าไปลิฟต์กันนะครับ สุดยอด map ที่ผมชอบมาก ผมจะใช้มุมมองนี้นะดูนี่ดูนี่นี่คือคนนะครับ คนหรือเอเลี่ยนนะครับ <laughs> มันเข้ามาใกล้ผม อย่าเข้ามาใกล้ผม อย่าเข้ามาใกล้ผมอย่าเข้ามาใกล้ผม add friend อย่าเข้ามาใกล้ผมอย่าเข้ามาใกล้อุ้ย เพื่อตาย เฮ้ย ชอบปลากูอ่ะฉันเกลียดปลากูอ่ะ ขอถอนคำพูดนะ เฮ้ย เฮ้ยเอื้อตาย เฮ้ยเอื้อตายเฉย เฮ้ย เฮ้ย แบบอะไรกันครับเนี่ยหรือว่าเนี่ย เอื้อแบบอะไรกันครับเนี่ย เหมือนเป็นแบบที่รวบรวมมินิเกมเข้าไปด้วยกัน ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วรีบปิดแล้วรีบปิดแล้ว หลังจากคลิปที่ผมอัพคลิปไททานิกไปเนอะก็ บอกว่าจะไป พาทัวร์เรือทั้งหมดเดี๋ยวค่อยวันคลิปหน้านะครับถ้าคลิปนี้เสร็จนะครับ โอเคยังไม่เป็นหกโอ้โหนี่ตายสวัสดีเพื่อน นี่หาเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์มาจากไหนเหรอ ฉันซื้อมา ฉันอยากได้แบบนายบ้างฉันไม่ใช่ เธอน่าจะ add friend ฉันโอเครู้แล้วรู้แล้วฉัน add friend อะ เฮ้ย ดูตัวแทนสามคนที่เขาจะกินไก่ โอ้ยคนนี้นำคนนี้นำ คนนู้นนำครับ คนหมวกลายดำนะครับนำ เขานำนะครับ เขานำก็เห็นไหม เย้ คนที่ชนะที่สุดก็คือคุณลายหมวกดำ สุดยอดนายกินไก่เก่งมากเลยเพื่อนเธอกินไก่เก่งมาก เดี๋ยวนะ เธอใช่พวกออเดอร์หรือเปล่า เธอน่าจะไม่ใช่นะเพราะเธอไม่ได้ใส่หมวกกระหล่ำ กระหล่ำหรืออะไรวะ กระหล่ำหรือมักกะโรนี น่าจะสลัด อ๋อ สลัด หมวกสลัด ก็ดีนะไม่ใส่หน้ากากมันมีแน่นอนว่าแกเป็นออเดอร์แน่นอน เอ๊ะ ทุกคนล่องหนหมดเลยเหรอ อะไรเนี่ย หรือทุกคนบั๊ก หรือใครเหวอหรือผมเหวอ หรือว่าแมปมันบั๊ก ไหนตายดูดิ เพื่อ <laughs> ตายแบบโกงตูดคาราวะ บั๊กไปกันเลย เผื่อมันไม่บั๊ก ยืนยันว่าแกไม่บั๊ก มือเหมือนเวลาในห้องกันเลยว่าโอเคไม่บั๊กไม่บั๊กตอนนี้ไม่บั๊กแล้วท่านผู้ชม ตืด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  กุ๊ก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  กุ๊กกุ๊ก นายเป็นใครอ่ะ ดูว่าฉันอยากได้แบบข้างหลังแบบนายอ่ะ ฉันอยากได้แบบนายข้างหลัง โอ๊ยลืมไปข้างหลังฉันก็มีแต่ข้างหลังฉันไม่รู้อะทำไมฉันไม่ใส่ ไปเรื่อง The Big Chase The Big Chase เหรอเจ้า เนี่ยแหละไอตัวที่เข้ามาอยู่ในลิฟต์เรา <laughs> สำหรับใครที่เคยเล่นแบบนี้ก็
What is fun? Let me spell it for you.
ท่านผู้ชมสังเกตไหม
Who do stuff together. U is for
ไอพวกตูนี่ เรนโบว์
N is for anywhere and anytime.
แอดเวน ไอพวกตูนี่เรนโบว์อีกแล้ว พวกตูนี่เรนโบว์สีที่ทำง่ายที่สุดในจักรวาล โหสงสัยนั่นเป็น trait ที่ฉันอยากได้เหมือนกัน มันเท่ดี
Fun is all about.
เพราะนายไปอยู่ในที่มืดนายจะได้เหมือนคนเรืองแสง เอ๊ะ ตกอะไรวะตก map ตลอดเลย ไอ้พวกนั้นมันได้มันไปไหนไม่รู้ ส่วนมิสเตอร์บิ๊กชีสนี่ก็ ปกติดี นี่มันที่ไหนกันเนี่ย โอ้โห ก็ไม่ สงสัยเราน่าจะเป็นผู้โชคดีนะ ผู้โชคดีที่อยู่เนี่ย เออ ฉันอยากเจอตูนี่เรนโบว์คนดังอีก ฉันชอบ ชอบอะไร ฉันอยากได้สีแบบมัน <laughs> ผ่านไป6 นาทีแล้วนะ5 นาทีสิไอดูบิด อุ้ย <laughs> เอา หลุดเฉย หลุดเฉย เอ๊ะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอ้า อ๋อ ทุกคนเกือบตาย <laughs> เมื่อกี้ผมหลุด เมื่อกี้ผม stop แล้วก็เข้าใหม่พอดีเลย ก็ไม่ได้นานอะไรหรอกค่ะ แต่ว่านี่คือ map มรณะ ลิฟต์ ลิฟต์ พวกมันเข้าลิฟต์ข้างล่างเหรอ ทรยศ ทรยศ ตูนี่เรนโบว์อยู่ไหนวะ ตูนี่อยู่ไหน พี่ตูน พี่ตูนอยู่ไหนอะอ๋อพี่ตูนออกจาก map ทุย ตูนี่เรนโบว์ไม่ใช่พี่ตูน <laughs> บอกฉันมา ว่าแกคือ ออเดอร์หรือเปล่า ฉันไม่นะ ฉันไม่ใช่เป็นออเดอร์ ภาคเลยผมเห็น ลิฟต์เรียบมาก อ๋อ นี่ ฉันต้องการฉันนี่ เอ๊ะ อะไรเนี่ย ฉันต้องไปเกาะแล้วแหละ มันจะบีบเรา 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 เราต้องดูอะไรข้างนอกหน่อย ลิฟต์บีบ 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 ลิฟต์มันจะบีบเรา อยู่ด้วย อย่า ไม่งั้นฉันโดนบีบ เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่ตายกันเหรอ เมื่อกี้มันแค่ฝันร้ายในลิฟต์ จะบีบเราจริงๆมันจะเป็นอะไรไหมเนี่ย มันไม่เป็นไรหรอก เพราะพวกเราอยู่ใน Roblox จริงวะ <laughs> เกิดมาเพื่ออะไรอีกงั้นคุณแผ่นดิน มีเสียงข่าวด้วย มีเสียงข่าวจะทำยังไงดีเนี่ย ก็ไม่ลูกผมก็ไม่ต้องติดใจนะ ดูแค่ภาพพอ ฮะ อีผู้นี่มันจอมกากเรนโบว์หน้ากากเรนโบว์ นี่มัน Five Nights at Freddy's หรือเปล่า มันคือ Five Nights at Freddy's คน โอ้โอ้โอ้เจอบันนี่ นั่นคือ อุ้ยหน้ากาก ไม่มีใครรู้ตัวตนของนาย มันแล้วก็ไม่มีใครรู้ตัวตนของฉันเช่นกัน เอ๊ะแล้วแปลก <laughs> เอ๊ะแล้วปากฉันอยู่ไหน โอเคมันดูไม่ได้ ก็ยังถูกนี่กดทับ เฟดดี้จะมาเฟดดี้จะมา อยู่นะ แค่เข้าไปแป๊บเดียวตัวแตกอะ นี่นี่นี่อ้าวโอ้ยเว้ยเขินเขินเลย เขินเลยตรึง ไปดูกันเถอะ แหละมีคนตาย โอ้ดีนะฉันไม่ตาย เอ๊ะมีคนถูกดีไม่มีคนถูกลิฟต์หนีบ มีคนท่าสวยอันนี้คือศพนะครับ ศพของฉันนี้โอ้ยถูกย่ำยี แล้วนายเป็นใครฉันคือ แฮกเกอร์ นายเป็นแฮกเกอร์ภาษาไหนเนี่ยมานั่งลิฟต์นี้ ฉันก็จะมานั่ง <laughs> สุดเกิน สุดเกิน นายอยากจะลองดีกับฉันเหรอ อย่าไป อย่าลองดีกับเขาเขาเป็นยูทูบเบอร์ เดี๋ยวนะ เราจะเจออะไรเหรอ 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 นี่อะไรเนี่ยโอ้แสงสว่างแห่งพระเจ้าหรือไง เข้าลิฟต์ก่อนเพื่อน หึ อ๋อโคล่าอ๋อได้แล้ว <laughs> นึกว่าจะมีผีมาอัพสเกีย อ้าว เทวทูตแห่งความตายมาได้ไงเนี่ย นี่มันเทวทูตน่ะ เทวทูตแห่งความตาย ฉันคือเทวทูตจ้ะ เทวทูตมาแถวนี้ทำไม เทวทูตนี่คือเทวทูตเขามารับวิญญาณ บอกว่าฉันมารับวิญญาณ รับวิญญาณ แล้วพวกนายมาทำอะไรอุ้ยใส่มือเก็ตอะไรเก็ตนะ อยากได้แบบเก็ตได้อยากได้แขนเป็นตัวเก็ตด้วย ต้องการเก็ตเก็ตอะไร นายเก็ตหรือเปล่าล่ะ เสียงน้ำ ท่วมเหรอ อุ้ย เอื้อเอื้อ น้ำท่วมตาย ลอยขึ้นอืดเลย <laughs> เยอะเลย ผ่านไป1 นาทีผ่านไป1 วิขึ้นอืดแล้วโอ้โหยังไม่ถึง3 วันเลย ปิดเลยลิฟต์ปิดเลย ซองยึด ไม่ ชายคนนี้เขาโง่มาก <laughs> ฉันทำให้พวกนายตาย นายทำให้พวกฉันตาย เฮ้ย นายอย่ามาเข้าใกล้ฉัน นายทำให้ฉันตาย โอ้นั่นไง รู้เลยชะตากรรมใครจะเป็นยังไง สลบ
Some Robloxians, huh? Ooh, I'm really scared.
พวกเราจะสลบ
You're the ones they're
คือปกติกงจักรมันต้องมา แต่กงจักรมันไม่มา
Spin the wheel and decide your fate.
พยายามหมุน ฮึบโย อโย
That's a good one. Let's do it.
เอื้อ เอื้อ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ทำไมกลับโดนธนูอ่ะ เออ ทำไมกลับโดนธนูทำไมไม่มีกงจักรมาปั่น มาปั่นเรา หมายถึงเด็กเกรียนนะมาปั่นเรา เพื่อนนายเป็นพนักงานใช่ไหม เดี๋ยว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 หน้าตานายคุ้นๆนะ ออกไปจากประเทศเดี๋ยวนี้เลย ออกไปจากประเทศเดี๋ยวนี้ บอกแล้วว่าให้ออกไปจากประเทศ ผมไม่ออก เมื่อไหร่เองจะออกไปจากประเทศสักที ผมไม่ออก เฮ้ย อะไรเนี่ย เขาไม่ออกหรอกเพื่อน ไอเทวทูตแห่งความตายจะทำให้ฉันตาย กล้วยในตำนาน กล้วยในตำนาน อ้าวเทวทูตเขาอยู่ไหนเนี่ย ยิงเลยครับ เห็นกล้วยไง เมื่อไหร่คุณจะออก เอ้ย ออกก็ไม่ได้ ทำไมเองไม่ออกสักที ไอ้แพะ บาปมากเลยเพื่อน แกเป็นแพะรับบาปตั้งแต่ไหนน่ะ ไอ้นี่แหละควรสมควรออกจากประเทศไป นี่คือบาคอนแฮ คุณบาคอนแฮครับ ช่วยยิงชายคนนี้ตายหน่อย ไม่ได้ครับ ผมมีศีลธรรมอยู่ <laughs> ผมจะไม่ออก ผมไม่ออก อะไรวะ เอ๊ะ อะไรนะ โย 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 อะไรเนี่ย เก่งเหรอ เฮ้ย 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 โดนฟังคอร์ส โดนพลังฟอสควบคุม โดนพลังฟอสควบคุม โย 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 เอื้อ ดีนะเข้ามาในลิฟต์ได้แล้ว เข้ามาในลิฟต์ได้แล้วนะ เข้ามาในลิฟต์ได้แล้ว สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้สำหรับใครที่ชอบนะ ขอให้กดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับ ผมครับ